อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดตัวยืมลุคโทมัสเสริมแบ็กซ้ายจากเลสเตอร์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสโมสรน้องใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคว้าตัวลุคโทมัสแบ็กซ้ายเลือดผู้ดีมาเสริมทัพด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลจากเลสเตอร์ ก่อนหน้านี้ฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสอง ตกเป็นเป้าหมายของลีดยูไนเต็ด แต่กระนั้นเลสเตอร์ไม่ต้องการส่งมอบนักเตะให้กับคู่แข่งในการแย่งแชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพโดยตรงก่อนลงเอยได้คืนเวทีร่วมก๊วนดาบคู่ที่เลื่อนชั้นสวนทางกัน ดาวเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด จะได้ติดทีมของพอล เฮกกิงเบททัมในทันทีในแมตช์รับมือเอเวอร์ตันวันเสาร์ที่สองกันยาเนื่องด้วยเบนออสบอร์น วิ่งแบ็คขาประจำมีอาการบาดเจ็บพอดี โดยโทมัสจะได้สวมเสื้อหมายเลขสิบสี่และเป็นสมาชิกใหม่รายที่เก้าของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ถัดจาก อานิส ซาลิมานเบนนี่ตาโอเล่ออสตันทัตตี้วินิซิอุสซูซาคุสเวอร์ฮาเมอร์ทอมเดวิดแคเมรอนอาร์เชอร์รวมถึงยาเซอร์ลารูชีตัวยืมอีกรายจากทรัว เดนตีรายงานโคพาเมอร์กองกลางตัวรุกของแมนซิตี้ไม่มีปัญหากับการย้ายไปเล่นกับทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่างเชลซี แข่งวี ยี่สิบเอ็ด กลายเป็นเป้าหมายของเชลซีในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยสื่อเจ้าดังรายงานว่าแมนซิตี้ตอบรับข้อเสนอเรียบร้อยเหลือแค่ให้นักเตะเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวเท่านั้น เดนติรายงานว่าพาเมอร์ไม่มีปัญหากับการย้ายทีมครั้งนี้ยินดีพร้อมจะเริ่มบทใหม่กับเส้นทางอาชีพที่ถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ พาเมอร์ได้ลงเล่นแค่สิบนาทีเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยถูกส่งเป็นตัวสำรองในเกมเปิดสนามที่ชนะเบอร์สลีย์ สามศูนย์ ที่ผ่านมาลงเล่นให้กับสโมสรไปแล้ว สี่สิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการนับตั้งแต่เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบ อเล็กซานเดอร์ ซินเซนโกแบ็กซ้ายอาร์เซนอลยกให้โทมัสปาเต้มิดฟิลด์เพื่อนร่วมทีมคือนักเตะที่รับการประเมินค่าต่ำกว่าที่ควรจะเป็นในบรรดานักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สตาร์ทีมชาติกาหน้ามีบทบาทสำคัญในแดนกลางของมิเกลเตต้าช่วยทีมจบรองแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่ซีซั่นนี้เจ้าตัวถูกจับไปอยู่ในบทบาทที่แตกต่างกันไปในสามนัดแรกหลังการมาของดีแคนไรท์และถูกส่งลงเล่นแบ็คขวา ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับเรโอเฟอร์ดินานด์ว่าใครคือผู้เล่นที่ถูกประเมินค่าต่ำมากกว่า ในศึกพรีเมียร์ลีก ซินเซโก้กล่าวว่า ถูกประเมินต่ำเกินไปผมคิดว่าเป็นโทมัสปาเต้ เมื่อถูกถามว่าเขาคิดว่าปาเตดีกว่าคาเซมิโร่หรือไม่ แข้งยูเครนกล่าวว่า ฟังนะ ผมไม่ต้องจะพูดอะไรที่ไม่ดี เขาเป็นนักเตะระดับโลกเช่นกัน คาเซมิโร่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกห้าสมัย แต่สำหรับผม ถ้าผมต้องเลือกคนหนึ่งผมขอเลือกปาเต้ ผมมีข้อถกเถียงในหัวว่าใครคือมิดฟิลด์ตัวรับดีที่สุดเท่าที่ผมเคยร่วมงานด้วย มันอยู่ระหว่างเฟอร์นันดินโญ โรดี้ และปาเต้ มันเป็นการเลือกที่ยาก ผมดูเฟอร์นันดินโญตอนที่อยู่ชัคตาและเขาช่วยผมอย่างมาก ผมชอบเขาที่เขาเป็นเหมือนพี่ชาย แต่กับโทมัสปาเต้ผมไม่รู้สิ เมื่อถูกเปรียบเทียบว่าปาเต้ดีกว่าทางโรดี้ ทางเซเซนโก้กล่าวว่า ริโอ คุณลองมาดูเขาซ้อมก่อน เขามีทุกอย่าง โรดี้เข้ากับระดับของแมนซิตี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าคุณถอดเขาออกมันจะเป็นแมนซิตี้ที่ไม่เหมือนเดิม ไม่ต้องสงสัยเลย เขาคือตัวหลัก และนั่นคือตำแหน่งที่เล่นยากที่สุด ดอนนี่ ฟานเดอเบกกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับความสนใจจากกาลาตาสลาย ที่แสดงปรารถนาปล่อยกองกลางฮอลแลนด์ออกจากทีม ให้ทันตลาดเส้นตาย ซื้อขายหน้าร้อนในปีนี้ แต่ช่วงที่ผ่านมามีแค่กระแสข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าที่ทุกฝ่ายอยากให้เป็น ล่าสุดมีรายงานจากเดลันติก เผยว่ากาลาตาสลายได้ติดต่อไปหาแมนยูเกี่ยวกับการคว้ากองกลางวัย ยี่สิบหก ปีไปร่วมทีม แม้ทางโรดิยงจากอีเอิงลงสนามเจรจาด้วย รวมถึงสโมสรที่ไม่เปิดเผยชื่อ แต่กระนั้นกาลาตาสลายก็รุดหน้าไปไวกว่ามาก ส่วนกรณีของเรอัลโซเซดาดได้ลดความสนใจลงไป หากกาลาตาสลายประสบความสำเร็จคว้าฟานเดเบกจะส่งผลต่อการดึงโซเฟียอัมราบัตของแมนยูอย่างแน่นอน เพราะแมนยูต้องการปล่อยนักเตะออกไปซะก่อน